สวัสดีเพื่อนๆชาว fandungeon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ คลิปนี้นะครับก็หลังจากที่คริปโตบอยเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ สกัดแร่นะครับนะเดี๋ยวลองสกัดแร่ให้กับเพื่อนๆดูนะครับนะเมื่อเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะตรงนี้ก็คริปโตบอยมีแร่ทั้งหมดนะครับ243นะครับเดี๋ยวจะลองถอนออกมาทั้งหมดเลยนะครับนะก็เดี๋ยวลองมาลองดูกันนะครับว่าคริปโตบอยจะสร้างรายได้จากเกมนี้ได้เท่าไหร่นะครับนะหลังจากเล่นมาประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะครับ เมื่อ สกัดออกมาทั้งหมดแล้วนะครับลืมไปเนาะนะเดี๋ยวไม่มีเหลือไว้เล่นนะครับเดี๋ยวย่อยคืนไปสัก43ก้อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราจะสร้างรายได้จากคริสตัลนะครับประมาณ200ก้อนละกันนะครับเดี๋ยวแลกคืนก่อนนะลืมไปนิดนึง ก็แลกเสร็จเรียบร้อยนะครับ43ก้อนแร่ดิบตรงนี้นะครับคริปโตบอยก็จะเอาไปเป็นทุนเนาะในการเอาไปลงดันหมุนเวียนกันไปนะครับนะแล้วก็ จะได้เอาไปลง dungeon สร้างรายได้เพิ่มนะครับทีนี้นะครับนะคริสตัล200คริสตัลนะครับคริปโตบอยก็จะต้องเอามาแลกเป็น gaia ก่อนเนาะเอามาแปลงเป็น gaia token ก่อนนะครับนะเมื่อแลกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีนี่เลย 1,456 ไกอานะครับก็เดี๋ยวจะลองแปลงเป็นเหรียญ USDT นะครับ แต่เพื่อนๆนะครับก็สามารถนำ gaia token นะครับไปสุ่มตัวละครเพิ่มเติมนะครับหรือว่าไปสุ่มหา skill นะครับเพื่อเพิ่มความเก่งให้กับตัวเองนะ ไปเลือกหาตัวละครที่เก่งขึ้นหรือว่าไปหา skill ที่จะทำให้ตัวละครของเพื่อนๆเก่งขึ้นนะครับนะส่วนคริปโตบอยจะวันนี้จะลองมาสร้างรายได้จากเกมนี้ดูเนาะนะครับก็เดี๋ยว ลองสัก 1,450 ไกอาละกันนะครับนะว่าจะได้สัก กี่ USDT นะครับนะก็เกมนี้นะคริปโตบอยลงทุนไปประมาณ10 USDT นะครับ ก็ได้มาที่ 9.8 กว่านะครับนะถือว่าได้ทุนมาเลยนะครับนะก็เหลืออีก 43 หินนะเอาไว้ลงดันต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคริปโตบอยมีตัวละครค่อนข้างโอเคแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่กระเป๋า Bitkub Next ก่อนนะครับเงินเข้าแล้วนะครับก็มีอยู่ประมาณ 9.85 เลยทีเดียวนะครับก็ขาดทุนไปนิดหน่อยนะแต่ว่าตรงนี้ก็ยังมี แร่ดิบนะครับเอาไว้ต่อยอดในดันต่อๆไปนะครับก็ นี่ก็เป็นการถอนคริสตัลครั้งแรกของคริปโตบอยนะครับก็สร้างรายได้มาประมาณ 9.8 USDT นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ